ตายแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็อยู่กับซุปตะในรายการไปด้วยคนดิและวันนี้เราจะมา
ขออนุญาตเข้ายังครับใคร
อ้าว ถ่ายรายการครับพี่ขา
เอาถ่ายไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ
อ้าวตายแล้วอ้าวไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ค่ะ <laughs> ตายแล้วคุณผู้ชมซุปตะมีเรื่องขยะไปด้านนู้นไปด้านนู้นเขาต้องไม่อยู่แน่ๆไป โทษนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้นะคะ
3 2เอาเร็ว
แล้ววันนี้เราจะมา ตามซุปตาของเราในวันนี้ซึ่ง
เบาๆดิเดี๋ยวยามก็มาไล่
โอ้ยซึ่งซุปตาของเราวันนี้เปิดร้านรองเท้าอยู่ที่ซอยนี้ค่ะ แล้วพอดีเลย เดี๋ยวซุปตาจะไปงาน ซุปตาจะให้เขาช่วยหารองเท้าที่เหมาะกับคนสวยๆอย่างซุปตา ไปด้วยคนดิตามไปดูกันเลยค่ะกันเลยนะ หวังว่ายามจะไม่มาไล่ ฮัลโหลพี่ขา
ครับ
อ้าวน้องของคุณพี่เอ๊ะหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
ครับ
พี่เอ๊ะ จิรากรค่ะ
สวัสดีครับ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 
หรือเรียกสั้นๆว่าเอ๊ะจีนั่นเอง
ใช่ครับ
ร้านนี้มีชื่ออะไรอ่ะชื่อว่า
จริงๆชื่อว่า Shoe Wish ครับ
อันนี้เกี่ยวอะไรกันล่ะ
Shoes รองเท้า
อ๋อ
Wish ความหวัง
ดิฉันนึกไปถึงรัชดาเลยนะฮะ
หมายถึงรองเท้าแห่งความหวังความหวังกับรองเท้าพูดง่ายๆฮะพูดตรงๆนะครับผมแมนๆครับผมหากินกับผู้หญิงครับผม
ค่ะ มันโอ๊ยตาย
<laughs> ก็เสื้อผ้าปัจจัย4ง่ายๆครับแต่เสื้อผ้าคนก็ขายเยอะแล้วครับ
เลิศสุด เลือกยังไงอะไรใครเป็นคนไปเลือกให้เนี่ยฮะดูแต่ละคู่โอ้ตายเพชรพลอย
ก็มีครอบครัวไปเลือกให้ครับถ้าตัวเองมีเวลาก็จะไปเหมือนกันครับ
อ๋อ เหมาะกับดิฉันไหมคะอ๋อไม่ใช่
ครับผม
มาสม
อันนั้นโทรออกไม่ได้ครับ
อ๋อตัวเอา ตูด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 
ครับจริงๆแล้วจะมีน้องอยู่ที่ร้านด้วยนะครับ
โอมี เอาเชิญมาไหมคะ
เชิญมาครับนี่ชื่อน้องบอมครับจะอยู่ประจำครับผม
น้องบอมน้องบอมดีสวัสดี
น้องบอมครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะน้องบอมมีประจำอยู่ที่ร้าน
ใช่ใช่ใช่
ครับพูดค่ากันก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะ
พวกเดียวกันค่ะ
ตายแล้วน้องสาวค่ะตายแล้วไปซอยสองเธอไม่ต้องจัดรายการแล้ว
เต็มที่เลย
เอาไม่ใช่เหรอคะ
ขายของก่อนขายของก่อน
อ๋อร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะเอ๊ะจ๋า
จริงๆแล้วเปิดมาประมาณ6 เดือนครับนี่ลูกค้าดูนะดูกันได้นะ
กันยา ดูก่อนได้นะคะ
ดูก่อนเลยค่ะไม่ต้องกลัวไม่กัดค่ะ
ครับ ถ่ายรายการไปด้วยครับ
ไม่กัดถ่ายรายการด้วย ออกรายการกลับมาเลยค่ะ
ตะ
แล้วทำไมดิฉันดูไล่ลูกค้าล่ะคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ summer ก็จะเป็นแบบโทนแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพวกเบา
ทะเล จะไปทะเลทรายเลยจะใส่รองเท้าแบบไหนคะ
ใส่กันฮะ
คะเอาสิคะ
ช้าช้า
ดิฉัน อาจจะไปทะเล
ๆก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบสไตล์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาใส่ก็ใส่อย่างงี้
โปร่งโล่งสบาย เอาโทรด้วยแหละ
นั่นเล่นไปแล้ว
เอาเหรอ
เขาเล่นไปแล้วเขาเล่นไปแล้วไม่ค่อยแวะเวียนมาเลยใช่ไหม
เล่นไปแล้ว อ๋อ แวะมาบ่อยครับก็มา
ช่วงไม่มีงานก็มาบ่อย
มีงาน
จริงแล้ว
อ๋อน้ำท่วมจริงๆก็ที่นี่แหละครับ
เอาเหรอ
แล้วก็ที่เชียร์น้ำก็ท่วมเหมือนกันแล้วก็ ยูเนียนมอลล์ก็ลองทำดูแต่ดันไปอยู่ชั้น2ชั้น3มันก็เลย location ไม่ดีครับเรียบร้อยเก็บกลับบ้านครับอันนั้นกระเป๋าเอ๊ะเจ็บมาเยอะครับ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ครับ
กระเป๋าตอนแรกเสื้อผ้า
กระเป๋า ก่อนหน้านั้นก็ทำครีมอีกก็เจ็บกระเป๋าไปทำครีมอีกครีมทำกับพี่ท็อฟฟี่3.50 บาท
ค่ะ
ก็เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือประมาณ100 หลอด ใช่
เป็นผู้ expert ทางด้านการ นั่งกันดีไหมเมื่อยมากเลยแบบ
ครับได้เลยฮะ ได้เลยฮะ
น้ำเหลืองจะไหลแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมเหงื่อครับ
เหงื่อ <laughs> พูดถึงผลงานเพลงนะนี่ล่าสุดเราได้ข้อมูลมาระหว่างเราสองคนได้ที่1
ครับ
top download อยู่นะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราเช็คมาจริงๆ
ของในไหนพี่
iTunes สิดาวน์โหลดดอกจัน1
จริงแล้วครับไอทูโน
2 3 จริงๆอันดับหนึ่งไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้
เอาเป็นเจ้าของเพลงยังไงเนี่ยดีใจไหม
เฮ้ยดีใจดีใจใครจะไปคิด
อึ้งอึ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้พูดถึงอะไรระหว่างอกหักไหมเนี่ย
ใครจะไปคิดนะ ไม่ใช่อกหักครับเป็นคลุมเครือออกเทาๆมนๆสุดท้ายแล้วคำตอบของความรักเส้นทางรักในครั้งนี้ จะออกมาบวกหรือลบ
เพลงแล้วฮะ
หรือเราจะร้องไห้หนักมาก
แล้วเป็นซีรีส์ MV เป็นซีรีส์ป่ะใช่ป่ะ
ก็เป็นใช่ครับเป็นซีรีส์ก็มีเพลงของรู้และเข้าใจของเชโด
ต่อการ
เป็นซีรีส์ต่อแล้วได้น้องตัว ได้เพื่อนตัวกับเพื่อนเบล
มาเล่น วัยเดียวกัน
ใช่แล้วก็มาถ่ายทอดให้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ฉันด้วยแหละ ก่อนที่จะมีซิงเกิลนี้เหมือนก็มันก็เหมือนกับทิ้งระยะห่างอยู่เหมือนกันเนาะ
ห่างครับ เหมือนเราต้องทำอะไรที่มัน spare ชีวิตไว้เราไม่รู้ว่า ความสำเร็จหรือเพลงตรงเนี้ยมันจะไปช่วยเราให้ได้ไปได้ถึงขนาดไหน
อะไรฮะอะไรฮะ
อ๋อน้องให้เอาถุงมาให้หน่อยค่ะ
เอาถุงค่ะน้องอยากอ๋อคุณพี่
ใช่ครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่คนนี้ซื้อค่ะ
นี่ลูกค้า ครับผม
มีคนเคยทักเราผิดไหมดีไหม
บางวันผมขนรองเท้าอย่างเนี้ย ยามไม่ให้เลย
ทำไมอ่ะอยากคนนึกว่าเราไม่ใช่เจ้าของร้านเงี้ยเหรอ
ฮะ ใช่นึกว่าบางวันผมใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นมาไงแบบว่ามันสบายๆใช
ไม่ได้แบบลุคแบบแกรมแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
่ ไม่ว่าเดินมาแบบมาละชึ่งแม่ไม่ได้ขนาดนั้นไงฮะก็สุดท้ายนะครับก็ฝากเพลงระหว่างเราสองคนด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับดอกจัน1 2 3 4 8 8 8แล้วกดโทรออกนะครับ
อ้าววันนี้ซุปตาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องเอ๊ะเรามาดูร้าน
ครับ
Shoe Wish ร้านรองเท้าที่นี่นะคะเมเจอร์
รัชโยธินซอย
รัชโยธินซอย
3
3เข้ามาเดี๋ยวเจอน้องบูมบางทีก็
ครับ น้องบอมค่ะ
น้องบอมเดี๋ยวจะขอตัวให้เอ๊ะจีช่วยเลือกรองเท้าให้ซุปตาสักหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปงานราตรีซุปตาและเอ๊ะจีก็ต้องลาไปก่อนส่วนสัปดาห์หน้าจะไปตามใครติดตามกันนะในรายการ
ค่ะ ได้ค่ะ
Live@G ไปด้วยคนดิส่วนวันนี้ เรื่องรองเท้าดีกว่าเลือกให้หน่อยสิ
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เอา